มาติดตามกันต่อนะคะกับการทุจริตขุดลอกคูคลองตามโครงการช่วยเหลือฟื้นฟูความเสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติและสาธารณภัยปี 2555 ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดพัฒนานั้นเปิดใจกับทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสี ถึงขบวนการทุจริต ซึ่งมีนายหน้าคอยเดินเรื่อง ส่วนกลางแล้วก็ยังมีการกินหัวคิว สุดท้ายนะคะจะมีงบประมาณมาที่อบต.ไม่ถึง 50% เท่านั้น ติดตามเรื่องนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ครับบ่อด้านหลังผมตรงนี้เป็นบ่อที่มีการยืนยันจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ว่ามีการขุดดินขึ้นมานับแสนแสนคิวนะฮะแต่เมื่อกลับสอบถามไปยังปลายทางของดิน กลับไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่ที่ไหนครับ
ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าที่ดินที่ขุดขึ้นมาจากบ่อแห่งนี้ถูกนำไปทิ้งที่ใด ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลที่ระบุในเอกสาร โครงการขุดลอกคูคลองขององค์การบริหารส่วนตำบลลาดพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม แต่นี่ก็ได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สอดคล้องกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.พบการเบิกจ่ายงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจ โครงการช่วยเหลือฟื้นฟูความเสียหาย จากภัยพิบัติธรรมชาติและสาธารณภัย ปี 2555 จำนวน 8 โครงการรวมงบกว่า 47.4 ล้านบาท ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วมีการดำเนินการไม่ถึง 10% นายกอบต.ลาดพัฒนาระบุว่าโครงการนี้มีนายหน้าเข้ามาประสานงานกับอบต.เกือบทุกแห่งในภาคอีสาน พร้อมจัดหางบประมาณจากส่วนกลางลงมาในพื้นที่ แต่จะถูกหักหัวคิวเป็นทอดๆ และสุดท้ายจะเหลืองบประมาณถึงอบต.ไม่ถึง 50% จากงบที่ได้การดำเนินการจึงทำตามงบที่ได้รับ
ถ้าไม่เซ็นให้เขาเขาก็ว่าเจ้าหน้าไม่ได้นะงาน ถ้าไปผ่านสสก็ต้องมีเลขา มีหน้าห้องมีอะไรติดตามกัน ไม่รู้สายใครเป็นสายมันเลยเต็มไปหมดเลยนี่เงิน100กว่าจะลงมาถึงอบตได้เหลือไม่ถึง 50%
ขณะที่ปปท.ตรวจสอบการทุจริต 2 อบต.จังหวัดมหาสารคามครั้งนี้ พบความเสียหายกว่า 69 ล้านบาท แต่วงเงินในโครงการดังกล่าวต่อปีไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท ที่กระจายตัวใน 62 จังหวัดทั่วประเทศ
โครงการพวกนี้ไม่มีป้ายทั้งที่บอกว่าต้องมีป้ายโครงการนี้เราดูแล้วมันไม่มีฮะก็ไม่ครบตามสัญญา
ความเสียหายต่อภาครัฐจากพฤติกรรมการทุจริตเงินงบประมาณของข้าราชการและเอกชนที่ร่วมมือกันยังมีให้เห็นในทุกท้องถิ่นและนี่คงไม่ใช่เพียงภาระของหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงเท่านั้น ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะภาคประชาชนจำเป็นต้องเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการอุดช่องโหว่และลดช่องว่างที่นำไปสู่การทุจริตงบประมาณแผ่นดิน อรรถพล ดวงจินดา รายงาน